สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศที่สวนนะครับ ก็ตอนนี้คุณแม่ผมกำลังเก็บผักอยู่นะครับ เก็บผักไปขายนะ ก็สำหรับที่สวนเนี่ยเป็นสวนที่พี่ชายผมอยู่นั่นเองนะครับ ก็เป็นสวนของที่บ้านเนาะ แล้วก็จะมีกระท่อมนะครับ กระท่อมอยู่ตรงไหนกระท่อมตรงนั้น ก็จะเป็นบ้านที่พี่ชายอยู่เนาะกระท่อมออกแนวบ้านสวนนะครับ สำหรับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะ มีปลูก ผลไม้ปลูกผักปลูกอะไรทั่วๆไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีค้างพวกค้าง ที่เป็นถั่วเป็นพริกอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพริก พี่ชายแกปลูกพริกนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝรั่ง นะครับ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับนี่ฝรั่งกิมจู เห็นว่าตอนนี้กำลังดกเลยนะครับ เพราะว่าที่สวนเองเนี่ยมีน้ำนะครับ น้ำที่มาจาก คลองชลประทานครับ ด้านบนตรงนั้นนะครับ เป็นคลองชลประทานนะครับ แล้วก็ ด้านล่างฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีเป็นห้วยนะครับ แล้วก็คลองชลประทานเนี่ยเปิดมาตลอดนะครับ เพื่อให้ชาวบ้านแถวนี้เขาทำนาปรังนะครับ พอทำนาปรังเนี่ย สวนที่อยู่ละแวกนี้ก็จะเขียวแบบนี้ด้วยนะครับ <laughs> ได้น้ำเต็มที่ว่างั้นเถอะ แล้วก็จะมีพวกนี้ครับน้อยนา นี่ นี่ก็จะเป็นน้อยนา พี่ชายผมก็จะปลูกยาวไปนู่นนะครับ แล้วด้านล่างตรงนู้นนะครับ ก็จะมีข้าวโพดนะครับ มี ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ แล้วก็จะมีถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงเนาะ ก็จะมีทางนู้นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นถั่วลิสงด้านหลังของกระท่อมนะครับ ด้านหลังของกระท่อมเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ส่วนด้านหลังฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น มะม่วง พวกมะม่วงเขียวเสวยน้ำดอกไม้ต่างๆ แล้วก็จะมีมังคุดนะครับ มีมังคุด มี เงาะนะครับ ที่ปลูกไว้ก็จะเป็นเงาะมังคุดนะครับ แล้วก็มะม่วงนะครับ มะพร้าวบ้างด้านข้างนะครับ แต่ว่ามะพร้าวไม่มีลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือต้นมังคุดนะครับ แถวนี้ก็ปลูกขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นมังคุดนะครับ เห็นว่ามังคุดเนี่ยเริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ แต่ว่ามันร่วงเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับอะไรเนาะ เป็นกับสภาพอากาศหรือเปล่า ไม่เหมือนทางภาคใต้ของเราเนาะ สำหรับมังคุดทางภาคอีสานนะครับ นี่ต้นมังคุดนะครับ อันนี้คือต้นมังคุดทั้งหมดเลยนะครับ ยาวยาวไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถั่วลิสงนะครับ นี่ถั่วลิสงที่คุณแม่ท่านปลูกกับพี่ชายนะครับ เป็นถั่วลิสง นี่แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นถั่วลิสงเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นมะม่วงนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นน้ำดอกไม้เนาะ นี่ น้ำดอกไม้แล้วก็เขียวเสวยนะครับ ก็จะมีน้ำดอกไม้กับเขียวเสวยครับที่ มีลูกอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วผมก็เอาแหนแดงจากสวน <laughs> จากบ้านนะครับบ้านพักมากะว่ามาให้ปลาครับ สระน้ำก็จะอยู่ด้านบนฝั่งโน้นนะครับ ดูนะครับก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับสระที่ปล่อยพวกปลาพวกอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นดาวเรืองเนาะอันนี้เห็นเขียวๆนี่คือไม่ใช่หญ้านะท่านผู้ชมนะ คือต้นดาวเรืองทั้งหมดเลยก็คือมันเคยอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวเมล็ดมันเนี่ยร่วงลงนะครับมันก็จะออก ต้นกล้าขึ้นมาเต็มนะครับ เนี่ยไปดู คุณแม่ผมเก็บผัก แล้วเอาผักขอบรั้วเนี่ยไปขายนะครับมีอะไรบ้างก็มีพวกชะอมมีพวกมะเขือนะครับที่ปลูก ทิ้งไว้ตามขอบรั้วนะครับ มีพริกนะครับต่างๆเนาะ เนี่ยคุณผู้ชมปลูก แอบๆไว้แบบนี้เราจะได้กินเนาะพริก ถ้าปลูกไว้เยอะๆนี่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะถ้าแบบนี้เนี่ยออกลูกดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับนี่ อันนี้มันอะไรไม่รู้มันอะไรนี่แม่ สีมันลวดลายเลย
ไอ้ฟังบอฟังนวปีร ฟังเขาปีรมา
มันเพื่อความสวยงาม นี่ก็เป็นบรรยากาศของที่สวนนะครับ อันนี้ก็เป็น กระท่อม
ปลายตัว
<laughs> ท่อมปลายนาท่อมที่สวนนะครับนี่ โอ้
ไอ้น้ำปลาเป็นไปความน้อยร้อนนอน
นี่บรรยากาศท่อม
อากาศจะออกจะนับนี่มาตอน
บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่ เนี่ย โอ้มะละกอครับนี่มะละกอ นู่นครับมะละกอทางนู้นมีแต่มะละกอเตี้ยนะครับนี่ก็จะเป็นข้าวนาปรังนะครับนี่แถวนี้เขามีข้าวนาปรังนะครับเพราะว่ามีน้ำจากคลองชลประทานนะครับ ก็จะเป็นเขื่อน ห้วยสาลาเอ้ยเขื่อนอะไรนะ เขื่อนห้วยสาลา ฮะ
เพื่อนห้วยสลา
อ๋อเขื่อนห้วยสาลาเลยเนาะเขื่อนห้วยสาลาครับ อันนี้ก็กระท่อมของพี่ชาย พี่ชายมานอนบ่อยนะครับอันนี้เกือบทุกวันนะครับน่าจะนอนทุกวันแหละช่วงนี้เห็นดู บ้านดู สะอาดสะอาด <laughs> นี่
มาตัว
ก็ไม่เชิงกระท่อมเนาะก็เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยแล้วกันนะเนี่ยไม่ใช่กระท่อมละบ้านหลังหนึ่ง
ตัวคอยน้องให้ตอนนักทางแกง ออกจะน่ะ ถ้าน้องไปกูมองกันในมันเอา
นี่บรรยากาศคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ออกจะ